เดือนสิงหาคมที่จะมีการสัมภาษณ์ 5,000 กว่าคน จะได้คิวบินไปทำงานที่อิสราเอลเมื่อไหร่ สัมภาษณ์แล้วจะลาออกเลยได้ไหม ผลการสัมภาษณ์ผลการตรวจโรคจะออกวันไหน และเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทราบอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยประเด็นพวกนี้กันนะ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ต้องแจ้งให้รับทราบก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของช่อง Lungnoi เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ ใครต้องการข้อมูลที่เป็นทางการคุณมีวิธีเดียวเท่านั้น คุณต้องไปติดตามข่าวสารอย่างเป็นทางการได้ที่หน้าเพจ TAC Thailand นะครับ ที่นี่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเท่านั้นนะครับทำความเข้าใจก่อนรับชมคลิปด้วย โอเค เรามาคุยกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราสัมภาษณ์แล้วเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้เราทราบอย่างไรนะครับ แล้วผลตรวจโรคจะออกเมื่อไหร่ ก็ต้องบอกว่าหากกรณีของผลการสัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทราบโดยทันทีเลยนะครับ ตอนที่คุณเจอหน้าเจ้าหน้าที่แล้วสัมภาษณ์ต่อหน้ากันนี่แหละ เจ้าหน้าที่จะแจ้งผลทันทีว่าให้คุณผ่านหรือไม่ให้คุณผ่าน ถ้าให้คุณผ่านเดี๋ยวเขาจะให้คุณดำเนินการไปตรวจโรคต่อ แต่หากไม่ให้คุณผ่านก็คือให้คุณกลับบ้านทันทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการสัมภาษณ์ไม่ต้องลุ้นมากนะครับ ทราบผลทันทีเลย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะครับ อย่างที่ช่อง Lungnoi บอกว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เดี๋ยวทำคลิปให้แน่นอนนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวขอใช้เวลารวบรวมข้อมูลให้มันสมบูรณ์ที่สุดก่อนนะครับ ส่วนผลการตรวจโรค ต้องบอกว่าก่อนสงครามเนี่ยบางครั้งนะครับ ตรวจวันนี้พรุ่งนี้ออกแล้วนะครับ บางทีก็ 2-3 วันนะครับ ก็อันนี้ตอบให้ไม่ได้นะครับ แต่ไม่เกิน 1 อาทิตย์ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ จะอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นี่แหละผลการตรวจโรคขึ้นอยู่กับการแจ้งของทางโรงพยาบาลกลับมาให้เจ้าหน้าที่นะครับ ผลการตรวจโรคนะครับ โดยวิธีปฏิบัติที่เขาทำมาโดยตลอดก็คือจะแจ้งผ่านหน้าเพจ Facebook ของ TAC Thailand นะครับ ว่ามีใครไม่ผ่าน หรือมีใครจะต้องตรวจโรคซ้ำบ้าง คนผ่านเขาจะไม่ได้ประกาศหมายเลขออกมานะครับ จะประกาศแต่คนไม่ผ่านหรือว่าคนที่มาตรวจซ้ำเท่านั้น กรณีที่คุณจะต้องมาตรวจซ้ำคุณก็ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพอีกครั้ง แต่ค่าตรวจมันอาจจะไม่ได้แพงเหมือนครั้งแรกนะครับ จะตรวจเฉพาะโรคที่เขาสงสัยแล้วอยากให้เราตรวจซ้ำเท่านั้นเอง ส่วนใครที่ผ่านแล้วก็คือสบายใจได้นะครับ จะไม่มีการตรวจซ้ำใดๆทั้งสิ้น โอเค นี่คือผลการสัมภาษณ์และก็ผลการตรวจโรคนะครับ เราคงรู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่จะแจ้งยังไง แล้วก็จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ประเด็นต่อมาที่หลายท่านอยากทราบมากก็คือหลังจากสัมภาษณ์ไปแล้วจะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลเมื่อไหร่ ถ้าจะเป็นคำตอบที่ทางการก็คือรอเจ้าหน้าที่ประกาศ เที่ยวบินหรือว่าประกาศให้เราเข้ากลุ่มบินตามที่เขากำหนดนะครับอันนั้นคือทางการและทราบแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้ช่อง Lungnoi วิเคราะห์นะครับก็พอจะวิเคราะห์ได้อยู่แต่อาจจะไม่แม่นยำเหมือนเมื่อก่อนนะเดี๋ยวผมคงจะต้องวิเคราะห์แล้วให้เหตุผลให้พวกเราคิดตามกันด้วยว่าทำไมมันไม่สามารถคาดการณ์ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ คือเมื่อก่อนน่ะมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเจ้าหน้าที่จะส่งบิน ประมาณช่วงวันไหนบ้างนะครับเนื่องจากเขาจะมีวันที่ส่งเช่นอาจจะเป็นทุกวันจันทร์หรือว่าทุกวันพฤหัสอะไรประมาณนี้นะครับและเที่ยวบินน่ะมันค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับคือมันเป็นช่วงก่อนสงครามแล้วมันไม่มี การจัดส่งของเขาเนี่ยมันจะถูกจัดระบบไว้นะครับค่อนข้างดีนะแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นนะครับทุกอย่างมันก็จะมีการเปลี่ยนไปอย่างเช่นเดือนสิงหาคมเนี่ย ใครจะไปคิดครับว่าเขาจะเรียกสัมภาษณ์ 5,000 กว่าคนทางช่อง Lungnoi ก็ไม่เคยคิดเลยนะครับ การเรียกสัมภาษณ์เยอะขนาดนี้ผมเชื่อมั่นว่าตัวเลขที่เขาถูกเรียกให้จัดส่งมันก็น่าจะสูงตามนะแต่มันยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่คาดว่าเขาเรียกเยอะเพราะ การสัมภาษณ์ที่ผ่านมานะครับ3วันแรกนะครับ เขาเรียกวันละ100นะครับรวมทั้งหมด300แต่มีคนมาสัมภาษณ์นะครับไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับก็ประมาณวันละ40คน50คน เพราะฉะนั้น3วันที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยเขามีคนมาสัมภาษณ์ไม่ถึง150คน นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหลักที่เขาเรียกเผื่อไว้เลยนะครับเขาอาจจะคาดการไว้แล้วว่า ถ้าเขาเรียกทั้งหมด 5,200 คนคนมาสัมภาษณ์อาจจะไม่ถึง 2,500 คนนะครับ ซึ่ง 2,500 คนนะครับหากใครไม่มีความพร้อมอาจจะโดนตัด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 นะครับอาจจะเหลือสัก 2,000 ต้นๆนะครับ 2,200 2,300 ก็เป็นไปได้ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเขาทำไมเรียกเยอะนะครับ ทีนี้ประเด็นของมันก็คือ ในกรณีที่คุณจะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยมันจะต้องดูเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกถ้าเราดูตามรูปนะครับเที่ยวบินของเดือนสิงหาคมมีทั้งหมดตอนนี้นะครับ5เที่ยวบินด้วยกันนะครับแล้วก็มีบินวันที่1วันที่6วันที่8แล้วก็วันที่20นะครับ ถามว่ายังสามารถเพิ่มเที่ยวบินได้อีกไหมยังเพิ่มได้นะครับแต่ถ้าคุณดูตารางคุณจะเห็นว่าวันทำงานของเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดเลยนะตัวสอก็คือตัวสัมภาษณ์นะครับ วันสัมภาษณ์ก็กินไปครึ่งเดือนละนะครับแล้วก็ ชุดบินที่มันเคยมีบินอยู่นะครับต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าวันสัมภาษณ์กับวันบินน่ะจะไม่ตรงกันนะครับที่เราเห็นวันที่8สิงหาที่มันเป็นวันสัมภาษณ์แล้วก็วันบินเป็นวันเดียวกันน่ะต้องบอกว่าเที่ยว เช้าวันที่8นั่นแหละดังนั้นมันเลยดูเหมือนนะครับว่าเขาสัมภาษณ์และบินวันเดียวกันไม่นะครับ แรงงานบินไปตั้งแต่ตอนช่วงเช้าแล้วนะครับเขาก็มาสัมภาษณ์ ตอนกลางวันของวันที่8นะครับถ้าเราดูตามตารางนี้นะครับมันก็จะพอเหลือวันที่เขาจะเพิ่มเที่ยวบินนะครับก็คือวันที่18 19 25 26 27ประมาณนี้แต่หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลยนะ เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับ คือถ้าเขาเพิ่มเที่ยวบินเข้ามาได้นะครับคนที่ สัมภาษณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็น่าจะบินประมาณช่วงนี้หรือว่าคนที่ตกค้างอยู่เนาะผมไม่รู้ว่าตกค้างเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับก็จะบินช่วงประมาณนี้นะครับหรือนะครับถ้ามันไม่มีเนาะมันก็จะไปหลุดไปที่เดือนกันยายนนะ2อาทิตย์แรกนะครับก็น่าจะเป็นคนที่มาสัมภาษณ์ในเดือนกรกฎาคมหรืออาจจะหลุดไปอาทิตย์ที่3นะครับ คนที่สัมภาษณ์ของเดือนสิงหาคมเนาะช่วงต้นๆนะครับช่วงวันที่2ที่7ที่8เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะบินช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าดูตามรูปกราฟนี้นะครับถ้าใครสัมภาษณ์ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงท้ายเดือน โอกาสที่คุณจะได้บินเดือนกันยายนอ่ะค่อนข้างน้อยนะครับยกเว้นมันมีเที่ยวบินเหมาลำนะถ้ามันมีเที่ยวบินเหมาลำจำนวนมากแล้วก็เขาอัดนะครับที่จะส่งในเดือนกันยายนเนี่ยประมาณ10เที่ยวบินขึ้นไปเลยแล้วแต่ละเที่ยวบินก็150 200 300เนี่ยเป็นไปได้นะครับที่จะเอาคนสัมภาษณ์เดือนสิงหาคมนะครับไปเกือบหมดนะครับแต่คงไม่หมดหรอกครับเนาะเต็มที่ก็ยังไม่หมดเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่คุณสัมภาษณ์ในเดือนสิงหาคมนะครับกว่าคุณจะได้บินอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนตุลาจนถึงปลายตุลาเลยนะครับอยู่ที่จำนวนไฟล์บินของเดือนกันยายนนี่แหละว่าจะออกมาเยอะขนาดไหนเนาะ เหตุผลข้อที่2ก็คือการที่เจ้าหน้าที่เรียกสัมภาษณ์ในเดือนสิงหาคม 5,200 คนแล้วที่เราคาดการณ์ว่าอาจจะมาไม่ถึงครึ่งหนึ่ง 2,500 คนแต่กลายเป็นว่ามากันเยอะมา 4,900 มา 5,000 ถ้ามาเยอะขนาดนี้คนที่มาสัมภาษณ์ในช่วงวันที่ 14 15 16 21 22 23 24 28 29 30 มีความเป็นไปได้ที่อาจจะไปบินนู่นเลยนะครับช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน อันนี้ในกรณีที่ไม่มีเช่าเหมาลำนะต้องพูดให้เคลียร์ให้ชัดก่อนนะครับก็จะมี2เหตุผลประมาณนี้แหละเมื่อมันมีความเสี่ยงแบบนี้นะครับกว่าคุณจะได้บินอาจจะ 2-3 เดือนเพราะฉะนั้นอย่าลาออกจากงานนะครับ อย่าลาออกจากงานโดยเด็ดขาดการผ่านการสัมภาษณ์ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้บินภายในเร็ววันนี้นะครับขนาดคนที่ได้เที่ยวบินตอนเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับยังผิดหวังมาแล้วเลยนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอย่าคิดว่าที่อิสราเอลมันสงบแล้วนะมันยังมีสงครามกันอยู่เล็กๆนะครับระหว่าง กลุ่มที่เขาก่อความไม่สงบอยู่นะครับและไม่รู้ว่ามันจะแรงขึ้นมาหรือเปล่า เหตุการณ์ที่อิสราเอลมันมีความเสี่ยง ดังนั้นการที่คุณ จะลาออกจากงานอย่าเพิ่งลาออกจากงานนะครับ คุณจะลาออกจากงานได้นะครับ ก็คือช่วงที่คุณทราบว่าคุณจะได้บินวันไหนแล้วเท่านั้น นี่คือจุดที่น่าจะปลอดภัยแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยที่สุดนะถ้าคุณไม่ติดอะไรเลยนะคุณไม่เสียดายโบนัสหรือว่าคุณสามารถลาออกได้ตลอดเวลาเนี่ย ก็รอให้ก่อนบินสัก1อาทิตย์นะครับอันนี้คือสวยมากนะครับรับรองว่าหากมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณก็ยังกลับไปทำงานที่เดิมได้อยู่ ส่วนกรณีคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะไต้หวันมาเลเซียที่มาปรึกษาทางช่อง Lungnoi เนาะบอกได้เลยคุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะวินาทีนี้นะครับมันไม่มีทางเลือกนะครับคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะมาเสี่ยงไปทำงานที่อิสราเอลไหม เพราะเวลาคุณที่ผ่านการสัมภาษณ์ผ่านการตรวจโรคเรียบร้อยแล้วทางอิสราเอลนะครับจะเอาหนังสือเดินทางเราไปปั๊มวีซ่าให้ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะยึดไว้เลยนะครับไม่ใช่ยึดหรอกเขาเก็บไว้นะครับแล้วก็เราจะไม่สามารถเอาหนังสือเดินทางไปใช้กลับไปไต้หวันหรือมาเลเซียหรือประเทศอื่นๆนะครับโอเคหวังว่าจะได้ข้อคิดกันนะครับว่าจะทำอย่างไรดีหลังจากที่เราอยู่ในคิว 5,000 กว่าคนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับตรวจวันให้ดีๆนะผมเป็นห่วงมากเลยเนื่องจากมันมี วันสัมภาษณ์หลายวันและมีจำนวนเลขเยอะผมกลัวท่านจะสับสนและมาผิดวันแล้วถ้ามาผิดวันน่ะเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อารมณ์อร่วยให้นะครับตัดสิทธิ์ทันทีแล้วก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับหลายๆเรื่องคุณต้องเตรียมตัวมาถ้าหากคุณไม่เตรียมตัวมาน่ะคุณอาจจะไม่ผ่านการสัมภาษณ์ได้แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกทีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเมื่อผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วทุกคนก็กลับมาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lungnoi หน่อยนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ